สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ที่เกม Master HaHa ค่าย Playstar บนเว็บไซต์ Lsm99bkk เนาะฝากเข้ามา 1,000 บาทนะคะเดี๋ยวปรับไปที่เบ็ด30 กันเลยเนาะไปเริ่มจ้ะ มาดูซิวันนี้จะได้เข้าโบนัสกันบ้างไหมเนาะนี่คือตัวหมาคือตัว scatter นะคะ มาไหมคะตัวเดียว ไม่มา โอ้โห อยู่แค่ปลายตรงนั้นอะ บายโคเวอร์ไม่ใช่บายโคเวอร์ดอกจิกครบทุกช่อง หมาขาดช่องเดียวตลอดเลย42โอ้หมา2ตัวอีกแล้ว อุ้ย กุ้งไม่ใช่กุ้ง กระทะผัดข้าวผัด ครบทุกช่องเมกะวิน 4,000 อ่ะบวกมา 4,500 บาทนะคะมากับทุน 1,000 บาทบวกมากำไร 3,000 เลยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ